สวัสดีครับทุกคนพบกับบางแสน AI Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงปัญหาของ Large Language Model นะครับ ซึ่งปัญหาของมันก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะได้รับข้อมูลทันทีทันใด หรือว่าข้อมูลที่เพิ่งเกิด ยกตัวอย่างเช่น ผมถามถึงผลการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดเลยในพรีเมียร์ลีกคืออะไร อันนี้เป็น สองจุดศูนย์ Experimental Advanced เลยนะครับ มันก็จะตอบปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งบอกว่า Man U เนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลไป เจ็ดศูนย์ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเพราะว่าเราเพิ่งรู้ว่านัดล่าสุดเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ที่สนามของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับ สอง ประตูต่อหนึ่ง โอเคเราเห็นปัญหาแล้ว ทีนี้เรามาลองดูก่อนนะว่าใน Google AI Studio เนี่ยมันจะให้คำตอบว่าอะไร ตะกี้มันให้คำตอบปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ ทีนี้มาแล้วนะ มันก็บอกว่ามันให้คำตอบนะ ก็คือพบอาร์เซนอลปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็แพ้ไป ศูนย์หนึ่ง นะ ซึ่งไม่ใช่นะ สองพันยี่สิบสี่ คือปีนี้นะ แต่ว่ามันเป็นเดือนพฤษภาคมถูกปะ ทีนี้ในการแก้ปัญหาเนี่ย Google ก็ได้ทำการใส่ฟังก์ชันมาให้เราแล้ว อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการข้อมูลล่าสุดที่มันเกิดขึ้นบนอินเทอร์เน็ตเลยใช่ไหม มาเป็นคำตอบ ไม่งั้นเนี่ยคำตอบมันไม่ถูก อย่างเช่นเราต้องการข่าวสารที่มันอัปเดตปัจจุบันไปถึงแบบวันนี้เลยเนี่ย เราสามารถที่จะทำได้ไหม ทำได้ครับ ให้ทุกคนไปที่ฟังก์ชัน grounding ตรงนี้นะ เปิดมัน เปิดฟังก์ชัน grounding นะ และถามมันใหม่ อ่า ผมก็ถามมันใหม่ด้วยคำถามเดิมนะ แล้วลองดูผลลัพธ์นะครับ อ่า เราก็กด run เรากด run เสร็จ อ่า มันก็จะคำนวณ จืดๆๆ แล้วก็ดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เห็นไหมมีข้อมูลจากเว็บไซต์เข้ามาด้วย อ่า มาแล้ว Manchester United นะ Most Recent Premier League Match นะ เจอ Manchester City วันอาทิตย์ เดือนนี้เลยนะ ที่ สิบห้า สองพันยี่สิบสี่ นะ แล้วก็บอกผลมาถูกต้องเลย สองหนึ่ง นะครับ นะ เป็น comeback ด้วยนะ เป็น Fergie Time ให้คำตอบที่ถูกต้องนะ ดังนั้นฟังก์ชันนี้สำคัญมากๆเลยนะทุกคน ทุกคนจะต้องแบบเปิดใช้งานมันให้ได้ เดี๋ยวเราจะทำการเรียกฟังก์ชันนี้ใน ไพธ่อน นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเตรียมสอนด้วยเนาะ ก็จะเป็น topic นี้เลยนะ ดึงข้อมูลล่าสุดมาจากอินเทอร์เน็ตนะ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องจะทำอย่างไร อ่า เป็นหัวข้อของการเรียนในสัปดาห์นี้ของเรา